จะมากลอีกระปูครับผม ตอนนี้กำลัง
นานากับแม่เอา
มานากับแม่แล้วก็มากลอีกระปูครับผม มาดูกันว่าจะมีไหมครับผม ดูนะครับผม มีไหมมีไหมครับ รอดูนะครับผม
อัดระเบิดยันนี่
อัดแล้ว มีไหมนะครับผม ก็มาดูกัน
มีมีน้องเปามีแม่มี
มีน้องเปา มีแม่ มีผมครับ
ผมชื่ออะไรน้องชื่ออะไรแม่ไม่ต้องก็ได้
ชื่อว่าเฮง
บอกว่าแม่ก็พอ
กำลัง ดูกันนะครับกำลังขุดนะครับ ว่าจะมีไหมครับ ดูครับ
ขึ้นเลิกเถอะวะ ทายน้องหรอบ่ทายแม่หรอบ่ทายเจ้าของหรอบ่
นี่ครับนายเปา นี่ครับแม่
เอา
และนี่ก็ผม
เอา ไม่หันเห็นเลยนะเป่าเนาะ
เออมองไม่เห็น
แม่เห็นแล้วตะกี้เอาก็ไม่น่า แม่เห็นแล้วตะกี้นี่
นี่เห็นไหม
ไปหูหมองอยู่บ่ฮะ มึงอย่าพึ่ง
นะครับผม ก็มาถ่ายครับผมมีตัวไหมครับผม
มาลึกๆมีแต่น้ำ
ขุดมาลึกๆก็เห็นแต่น้ำนะครับผมข้างใน
มึงมึงฮะนี่ปิดปิดจบ เบิ่งอันไม่